กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ Life Channel by Yamaha มากันที่รุ่นที่ 11 ซึ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปในเดือนสิงหาคม 2024 ทั้งหมดนี้มีการเปิดตัวในงาน Big Motor Sale 2024 นั่นคือรุ่นใหญ่ขึ้นมา Yamaha MT-09 Y-AMT สุดยอดรถ Hyper Naked ของปี 2024 ไปดูรายละเอียดของรถรุ่นนี้กันเลยค่ะ สำหรับ Yamaha MT-09 Y-AMT ยกระดับสมรรถนะด้วยนวัตกรรม Y-AMT ที่จะช่วยให้ผู้ขับขี่สนุกกับการขับขี่ที่เต็มไปด้วยสมรรถนะอันเร้าใจด้วยระบบการเปลี่ยนเกียร์เมนนวลโดยการใช้นิ้วและระบบการเปลี่ยนเกียร์แบบอัตโนมัติ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างคล่องตัวและลื่นไหลเชียวล่ะค่ะ มาพร้อมกับความสนุกให้กับการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้น เราไปดูขุมกำลังของรถรุ่นนี้กันเลยค่ะ Yamaha MT-09 Y-AMT มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 3 สูบ CP3 890 cc มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ขุมกำลังอยู่ที่ 119 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 93 นิวตันเมตร รวมถึงการทำงานของคลัตช์และการเปลี่ยนเกียร์ด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ส่งผลให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องกำคลัตช์ในการเปลี่ยนเกียร์ อีกทั้งยังให้ความทันสมัย และยังสามารถสลับโหมดการขับขี่ได้โดยไม่ต้องจอดรถ คุณผู้ชมสามารถขับขี่ได้อย่างสนุกยิ่งขึ้น ด้วยการตั้งค่าเกียร์ธรรมดา พร้อมกับการเปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวล รวมถึงการตั้งค่าเกียร์อัตโนมัติ สามารถเลือกระหว่าง 2 โหมด เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์การขับขี่ที่มีความแตกต่าง โดยเกียร์ D+ ให้ feeling การเปลี่ยนเกียร์แบบสปอร์ตและดุดัน ตอบโจทย์สำหรับผู้ขับขี่ทางไกลหรือในเมือง ส่วนในโหมด D เป็นการมอบประสบการณ์การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลยิ่งขึ้น การสลับโหมดการขับขี่สามารถทำได้อย่างง่ายดายขณะเดินทาง ด้วยปุ่ม AT MT ซึ่งอยู่บริเวณด้านบนแฮนด์รถด้านขวา และมาพร้อมกับระบบ smart key ส่งผลให้การสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นไปได้อย่างสะดวกสบายง่ายดายยิ่งขึ้น และยังมาพร้อมกับหน้าจอสี TFT ขนาด 5 นิ้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ Yamaha เป็นผู้นำด้านระบบเกียร์อัตโนมัติในรถจักรยานยนต์ โดยการพัฒนาระบบ YCCS สำหรับรถ sport tourer โดยมีระบบคลัตช์ไฮดรอลิกอัตโนมัติ ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเปลี่ยนเกียร์ธรรมดา โดยใช้คันเกียร์แบบใช้นิ้ว หลังจากนั้นได้มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นระบบ Y-AMT ที่สามารถตอบสนองการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น เป็นการเพิ่ม feeling การขับขี่ที่เร้าใจของเกียร์ธรรมดา และยังเพิ่มความสะดวกสบาย จากเกียร์อัตโนมัติเต็มรูปแบบต่างจากระบบ YCCS ที่กระตุ้นด้วยไฮดรอลิก ขณะที่ Y-AMT ใช้ Actuator ไฟฟ้า 2 ตัวเพื่อการดำเนินการ อยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะสำหรับ Yamaha MT-09 Y-AMT สุดยอดรถ hyper naked สุดเร้าใจในปี 2024 นั้น เปิดตัวในราคากลาง 519,000 บาท สนใจไปทดลองขี่กันได้ที่หน้าร้าน Yamaha Rider Club ทุกสาขาทั่วประเทศไทย รถรุ่นนี้ดิฉันบอกได้เลยว่าเป็นรถยอดนิยมจริงๆ สำหรับใครที่ชอบการขับขี่รูปแบบเร้าใจ รุ่นนี้น่าสนใจเชียวล่ะค่ะสำหรับช่วงที่ 3 ของรายการนั้นเป็นหน้าที่ของคุณสุรชัย แต่ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ